พระมหากษัตริย์และพระราชินีแห่งประเทศไทย ทรงเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความมุ่งมั่นการที่ทั้งสองพระองค์ทรงร่วมขับเครื่องบินพระที่นั่งกลับจากภูฏานทำให้เห็นถึงพระวิสัยทัศน์และพระปรีชาสามารถที่หาได้ยากพระราชจริยวัตรเช่นนี้ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวภูฏานภาพลักษณ์ของกษัตริย์ผู้ทรงงานหนักและใกล้ชิดประชาชนได้ถูกสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนในเหตุการณ์ครั้งนี้ความเรียบง่ายและความเป็นกันเองทำให้ทั้งสองพระองค์ทรงเป็นที่รักยิ่งของประชาชนทุกชนชั้นซึ่งไม่เพียงแต่เป็นผู้นำสูงสุดของชาติ แต่ยังเป็นเสมือนบุคคลในครอบครัวที่ประชาชนเคารพนับถือการเดินทางครั้งนี้ยังเป็นการเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม ที่ลึกซึ้งระหว่างไทยและภูฏานทั้งสองประเทศต่างมีรากฐานทางศาสนาและวัฒนธรรม ที่ใกล้เคียงกันโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นเสาหลักในการสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างสองสังคมนอกจากความสำคัญทางการทูตแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ยังเป็นเครื่องมือในการสร้างแรงบันดาลใจ ให้แก่เยาวชนรุ่นใหม่ ให้เห็นถึงแบบอย่างของผู้นำ ที่ไม่เพียงแต่มีอำนาจหากแต่ยังมีความสามารถความเพียรพยายามและความอ่อนน้อมถ่อมตน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีจึงทรงเป็นแบบอย่างอันทรงคุณค่าประชาชนชาวภูฏานต่างยืนยันว่าพวกเขาจะจดจำเหตุการณ์ครั้งนี้ไปอีกนานแสนนานความอบอุ่นที่ทั้งสองพระองค์ทรงมอบให้และพระราชมัยตรีที่แสดงออกมาอย่างจริงใจได้สร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะลืมเลือนเป็นความทรงจำที่จะอยู่ในหัวใจของชาวภูฏานตราบนานเท่านานย่อหน้า สิบหก การเสด็จออกจากภูฏานครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการปิดฉากของภารกิจราชการแต่ยังเป็นการเปิดบทใหม่แห่งความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ความร่วมมือที่แน่นแฟ้นในอนาคตจะถูกสืบสานต่อไป ทั้งในด้านการศึกษาวัฒนธรรมและการพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งสองชาติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีทรงแสดงให้เห็นว่าความเป็นผู้นำไม่ได้วัดจากบัลลังก์ที่สูงส่งแต่เกิดจากการลงมือปฏิบัติด้วยพระองค์เองการขับเครื่องบินพระที่นั่งด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความรับผิดชอบและความมุ่งมั่นที่จะพาประเทศไปสู่อนาคตที่ดีกว่าชาวไทยจำนวนมากที่ติดตามข่าวการเสด็จครั้งนี้ต่างรู้สึกภาคภูมิใจและซาบซึ้งใจอย่างหาที่สุดมิได้ภาพแห่งพระมหากษัตริย์และพระราชินีที่ทรงงานหนักและทรงเสียสละเพื่อประเทศชาติได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกและเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ประชาชนในวงกว้างสำหรับชาวภูฏานเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นสิ่งที่ตอกย้ำถึงมิตรภาพอันลึกซึ้งที่มีต่อประเทศไทยพวกเขามองว่าความสัมพันธ์ดังกล่าวไม่ใช่เพียงเรื่องของการทูตแต่เป็นความผูกพันระหว่างประชาชนกับประชาชนที่ต่างเคารพและเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันท้ายที่สุดการเสด็จพระราชดำเนินออกจากภูฏานของพระมหากษัตริย์และพระราชินีแห่งประเทศไทยในครั้งนี้จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ในฐานะเหตุการณ์สำคัญที่สะท้อนถึงพระบารมีพระปรีชาสามารถและพระราชมัยตรีอันมั่นคงภาพของเครื่องบินพระที่นอ ตั้งที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าภายใต้การนำของทั้งสองพระองค์จะยังคงอยู่ในหัวใจของชาวไทยและชาวภูฏานไป พระมหากษัตริย์และพระราชินีแห่งประเทศไทย ทรงเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความมุ่งมั่นการที่ทั้งสองพระองค์ทรงร่วมขับเครื่องบินพระที่นั่งกลับจากภูฏานทำให้เห็นถึงพระวิสัยทัศน์และพระปรีชาสามารถที่หาได้ยากพระราชจริยวัตรเช่นนี้ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวภูฏานภาพลักษณ์ของกษัตริย์ผู้ทรงงานหนักและใกล้ชิดประชาชนได้ถูกสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนในเหตุการณ์ครั้งนี้ความเรียบง่ายและความเป็นกันเองทำให้ทั้งสองพระองค์ทรงเป็นที่รักยิ่งของประชาชนทุกชนชั้นซึ่งไม่เพียงแต่เป็นผู้นำสูงสุดของชาติ แต่ยังเป็นเสมือนบุคคลในครอบครัวที่ประชาชนเคารพนับถือการเดินทางครั้งนี้ยังเป็นการเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม ที่ลึกซึ้งระหว่างไทยและภูฏานทั้งสองประเทศต่างมีรากฐานทางศาสนาและวัฒนธรรม ที่ใกล้เคียงกันโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นเสาหลักในการสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างสองสังคมนอกจากความสำคัญทางการทูตแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ยังเป็นเครื่องมือในการสร้างแรงบันดาลใจ ให้แก่เยาวชนรุ่นใหม่ ให้เห็นถึงแบบอย่างของผู้นำ ที่ไม่เพียงแต่มีอำนาจหากแต่ยังมีความสามารถความเพียรพยายามและความอ่อนน้อมถ่อมตน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีจึงทรงเป็นแบบอย่างอันทรงคุณค่าประชาชนชาวภูฏานต่างยืนยันว่าพวกเขาจะจดจำเหตุการณ์ครั้งนี้ไปอีกนานแสนนานความอบอุ่นที่ทั้งสองพระองค์ทรงมอบให้และพระราชมัยตรีที่แสดงออกมาอย่างจริงใจได้สร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะลืมเลือนเป็นความทรงจำที่จะอยู่ในหัวใจของชาวภูฏานตราบนานเท่านานย่อหน้า สิบหก การเสด็จออกจากภูฏานครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการปิดฉากของภารกิจราชการแต่ยังเป็นการเปิดบทใหม่แห่งความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ความร่วมมือที่แน่นแฟ้นในอนาคตจะถูกสืบสานต่อไป ทั้งในด้านการศึกษาวัฒนธรรมและการพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งสองชาติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีทรงแสดงให้เห็นว่าความเป็นผู้นำไม่ได้วัดจากบัลลังก์ที่สูงส่งแต่เกิดจากการลงมือปฏิบัติด้วยพระองค์เองการขับเครื่องบินพระที่นั่งด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความรับผิดชอบและความมุ่งมั่นที่จะพาประเทศไปสู่อนาคตที่ดีกว่าชาวไทยจำนวนมากที่ติดตามข่าวการเสด็จครั้งนี้ต่างรู้สึกภาคภูมิใจและซาบซึ้งใจอย่างหาที่สุดมิได้ภาพแห่งพระมหากษัตริย์และพระราชินีที่ทรงงานหนักและทรงเสียสละเพื่อประเทศชาติได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกและเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ประชาชนในวงกว้างสำหรับชาวภูฏานเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นสิ่งที่ตอกย้ำถึงมิตรภาพอันลึกซึ้งที่มีต่อประเทศไทยพวกเขามองว่าความสัมพันธ์ดังกล่าวไม่ใช่เพียงเรื่องของการทูตแต่เป็นความผูกพันระหว่างประชาชนกับประชาชนที่ต่างเคารพและเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันท้ายที่สุดการเสด็จพระราชดำเนินออกจากภูฏานของพระมหากษัตริย์และพระราชินีแห่งประเทศไทยในครั้งนี้จะถูกจารึกไว้ ในหน้าประวัติศาสตร์ในฐานะเหตุการณ์สำคัญที่สะท้อนถึงพระบารมีพระปรีชาสามารถและพระราชมัยตรีอันมั่นคงภาพของเครื่องบินพระที่นอ ตั้งที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าภายใต้การนำของทั้งสองพระองค์จะยังคงอยู่ในหัวใจของชาวไทยและชาวภูฏานไป